ครับพี่น้องครับผมวันนี้มาพบพ้อกันกับช่องตู้นพรัตน์เพชรลำเพลินพี่น้องครับผมเอาพี่น้องครับผมวันนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศในการซ้อมเต้นเด้อพี่น้องเด้อทั้งศิลปินและก็แดนเซอร์พี่น้องครับผมฤดูกาลนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งชมคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องครับอันนี้ไอ้ท็อปพี่น้องครับผมแดนเซอร์ไหม แดนเซอร์ชายแท้ไอ้ไซพี่น้องครับพี่ท็อป พี่ท็อปพี่ท็อปพี่น้องครับผม น้องนิกราเชนโอ้ กำลังมันพี่น้อง เอ๊ะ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  น้องนิกราเชนพี่น้องครับผมสวัสดีครับ
เออเต้นลองเต้นแต่ท่านี้ดู หนึ่งสอง
อุ้ยอรซ้อนไหมพี่น้องอรซ้อนอ่อนแอน
หกเจ็ดแปด
เออเออ
สองสามสี่ตบหน้าห้าหกตกหลังเจ็ดแปด
น้องไพรินน้องไพริน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญค่ะแขกรับเชิญ
อุ้ย คนนี้นี่นะ คนนี้นี่นะเป็นยังไง
ก็คุณนิน
ตื่นเต้นไหม
เออกำลังหัดอยู่
เออสู้ๆนี่แหละแรกๆก็อย่างนี้แหละสู้ๆสู้ๆ
ยังไม่เป็นค่ะ
น้องเพลงพี่น้องครับผมนางเอกสาวน้อย น้องสายหลาน้องปืน น้องฟ้าพี่น้องครับผม เอา ได้เตียนอยุตินี่
เต้นค่ะ
ป้าดพี่น้อง น้องเนเน่เนื้อเนื้อน้องหมิว น้องอาน้องนัน น้องเฟียสพี่น้องครับผมผู้ใดผู้นึงนั่งอยู่ข้างหลังผู้ใด
อันนี้น้องโต
น้องตุ๋ยอันนี้น้องตุ๋ย เออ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  พี่น้องครับ
ตอนนี้
คุณนะพี่น้องอุ้ยว่าท่าฟ้อนไหม
สาม สี่ หนึ่ง สามสี่เอาหนึ่งยางก่อนยางก่อน ยางก่อน
โอ้ทางนี้ก็กำลังหัดกันย่างขมักเขม้นพี่น้องครับพระเอกอากับพระเอกนั้น
สาม เสร็จแล้วหนึ่ง เอายางเอายางออกกันเลยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่ ฮึบฮึบโยกโยก โยก โยกเข้ามาก่อน โยกโยกแล้วก็หัน รวมหนึ่งสองสาม ปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
น้องเฟส
โยก
พี่นันน้องอา
โยกแล้วก็
อันนี้ก็ศิลปินน้อยแดนเซอร์น้อยเฮาพี่น้องนางเอกน้อย เหนื่อยไหมน้องไพลิน
เหนื่อยค่ะ
เต้นเต้นครั้งแรกรู้สึกจังได
กะกะเมื่อยค่ะแต่กะม่วนค่ะ
เอ
ทั้งเมื่อยทั้งม่วนค่ะ
อ จังซี่ล่ะลูกจังซี่ล่ะจังซี่ล่ะ
แปด
อุ้ยอรซ้อนไหม มาหาให้ดีใช่ปะ
ไปห้าหกเจ็ดแปดอีกรอบหนึ่งท่าท่านี้แหละ หนึ่งสอง สามสี่ หนึ่งสองสาม
มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมคร่าวๆนะครับผม ในการซ้อมนะครับวันที่สองที่สามแล้วพี่น้อง
สองสาม
วันที่สองครับผมในการซ้อมเต้นนะครับผมของเพชรลำเพลินพี่น้องครับผม
ห้าหกเจ็ด
ตอนนี้ก็กำลังนะครับผมสเต็ปลอยพี่น้องครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักนะพี่น้องเนาะช่วงพักนะครับ
หก
ให้บุญพลาได้คู่นั้นเลือกบ่เลือกขอบทางเพียงเจ้าอย่างใหญ่
รวมค่ะรวมค่ะเราจะรันอย่างละสองรอบนะคะ
ครับพี่น้องรวมแล้วพี่น้องครับผม
เราจะรันอย่างละสองรอบสาม step อย่างละสองรอบแล้วก็จะรวมพอดีแม่กำลังเดินทางกลับมา กินข้าวเสร็จแล้ว รวมค่ะ
อ่ะพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปพ่อพบพ่อกันในช่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม พบพ่อกันในช่วงหน้านะครับ ช่วงนี้ขอลงไว้สำนีสักก่อนพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวไปท้ายช่วงหน้าขอขอบพระคุณครับครับผมก็เป็นบรรยากาศ
อ่า รอบนี้ขอเลยนะเก่งเก่งมากสองวันสองวันเราได้สาม step ก็คือไม่ได้แกะจี้จี้ไม่ได้จี้เราจะแกะไหลๆให้เข้ามา
ในการซ้อมนะครับผม บรรยากาศในการซ้อมพี่น้องครับผมโอ้พระเอกอะ มีแต่พระเอกเขาที่พี่น้องข้างหลัง
โอเค
ยางตายออกเบิดสุกคนพี่น้อง
แม่คะ
นี่แหละครับพี่น้องครับผมซอยสร้างซอยแปลงกันไปเนาะพี่น้องเนาะทีมงานเพชรลำเพลินเฮาพี่น้องครับผม ซอยกันสร้างซอยกันแปลงไป สักวันมันต้องเป็นวันของเราเนาะพี่น้องเนาะ พี่ครูมี่พี่น้อง อาจจะย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อครับเด้อ
มาสวดๆให้คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะสวดๆให้พ่อหน่อยพ่อมีอะไรจะพูดกับน้องๆ
อ่ะขอบคุณ ลูกๆทีมงานสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ ครูมี่ผู้ดูแล <laughs> นะครับ เมื่อยบอเออดูแล้วมีความสุขตามไป ผู้เบิ่งก็มีความสุขกันผู้ผู้เต้นมีความสุขกับการเต้นเอาเราชอนมาบ่เมื่อย <laughs> เออ ปีนี้เต้นหญิงเต้นชาย ได้เบิดบ่ <laughs> ได้ทั้งหญิงทั้งชาย
ตัวสแตร์ลิเบโร
โอ้ลิโบโล ได้เบิดสุอย่างกัน เอาถือว่าเป็นการซ้อม ไปอยู่ไหนๆเราก็ต้องได้ซ้อม บางที่ก็ใช้เวลานานกว่านี้ เราต้องมีความอดทนลูก นี่คือการใช้ประสบการณ์ ถือว่ามาเอาประสบการณ์ใส่ประสบการณ์ชีวิต แต่ก่อนพอเป็นแดนเซอร์พอจะซ้อมประมาณกับอย่างต่ำสองเดือน สองเดือน เดือนครึ่งในเวลาซ้อม แต่ส่วนมากมันก็ซ้อมกันกับประมาณสองเดือน
บู๊ยในเวลาช้อมว่าซั่นว่า
หลักๆแดนเซอร์เก่า
<chuckles>
อันนี้เราจะมีเวลาแค่เดือนเดียว แต่ให้เต็มที่ เดี๋ยวก็ได้พอเบิ้งแล้ว ทุกคนกันตั้งอกตั้งใจ ก็ขอขอบคุณเด้อนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะมีอาหารรอบดึกนะครับ คือข้าวต้มขั้นต่ำอ่าจะมีข้าวต้มให้กินทุกวัน เพราะว่าเขาซ้อมเสร็จประมาณนี่แหละช่วงนี้แหละก็จะกินข้าวแล้วพักผ่อนทำภารกิจนะครับ หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยนะครับฝากทีมงานเฮาตั้งอกตั้งใจเด้อผู้อยู่ผู้ไปผู้มาแบ่งเวลาเอาลูกซอยกัน นี่คืองานของเฮาไปอยู่ไสก็ต้องซ้อมเป็นเป็นวงใหญ่ๆเพิ่นเพิ่นก็ต้องอัพอัพมาตรฐานในการซ้อม บางวันบางครั้งไปอยู่ใครที่เคยอยู่สถานที่หรือหลายๆวงมันก็จะค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะครับ
อ่าพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้โตนพรัตน์ก็ขอ
เพราะว่าต่อไปมันจะความมาตรฐานมันจะเพิ่มหลายขึ้น
ลงลาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องครับผม
เดี๋ยว เริ่มจาก
อ่าขออนุญาตจะจะฟังพ่อผู้ใหญ่นะครับผมเพิ่นให้โอวาทนะครับผม
อาทิตย์หน้า ทีมงานเพื่อนๆก็จะเข้ามาให้เต็มรูปแบบ
ขออนุญาตลงลาไว้ส่ำนี้ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ที่เข้ามารับชมช่องโตนพรัตน์เพชรลำเพลินหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมขอขอบพระคุณครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับผม
เพื่อนๆที่จะ ครบ ตอนนี้ห้องก็ประมาณ ก็ยังรับอยู่นะครับตอนนี้ รับจำนวนไม่ไม่จำกัดจำ